ทาง King Power
ค่ะ ก็วันนี้นะคะพิเศษสำหรับ King Power เลยคือเขา create มังกรสีชมพูขึ้นมาแต่ภาพจำของเราก็จะเป็นมังกรสีแดงสีทองค่ะ
อืม
ก็วันนี้หนูกับเจก็ represent King Power แล้วก็มังกรสีชมพูด้วย
อ่า
ครับผมแล้วก็ทาง King Power เนี่ยก็จัดงานตรุษจีนเนี่ยยาวนานถึง
อืม
13 วัน 13 คืน
3วัน 13 คืนเลยค่ะ
คือหู
ครับผมก็สามารถมาช้อปปิ้งมาถ่ายรูปกันได้ครับผมก็จะมีกิจกรรมให้ทำมากมาย
อ่า อืม อ่า
มีศิลปินวนเวียนกันมาร้องเพลงให้ฟังด้วย
อ่า บรรยากาศวันนี้ที่เราได้มาได้สัมผัสเป็นไงบ้างกับงานในงาน
ก็ตื่นเต้นมากนี่เป็นงานตรุษจีนแรกของหนูต่อให้หนูหน้าหวยก็ตาม
อืม อ่า
ก็เดินครับมี
เพื่อนมาใช่
การเดินขบวนแบบเหมือนเป็น
อ้วนนะ
ด้วย
ขบวนเขาเรียกว่าเชิดมังกรปะ
อืมใช่ใช่
เชิดมังกรอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอกับเพื่อนวันนี้
เออ เออ
แฟนก็ไม่ให้กำลังใจเต็มเลยเต็มถนนเลยเนาะ
อืม เออ
ครับผม
เหมือนงานโรงเรียน
อ่า ไม่มาเรียนอ่ะฝากเลย13วัน13คืนมาที่นี่กันได้ King Power
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับงานKing Power Chinese New Year นะ
อืม
ค่ะ
ครับผมก็จะมีจัดตั้งแต่วันนี้นะครับผมไปอีก 13 วัน 13 คืนเลยยังไงก็ถ้าใครอยู่แถวนี้หรือว่าใครที่อยากจะมาทานอาหารอร่อยๆหรือว่าอยากจะมาช้อปปิ้งนะครับก็แวะมาได้นะครับที่ King Power รางน้ำ
อ่า โอเคครับวันชุดวันนี้หวานมาก
ครับผม
คิดถึงวาเลนไทน์เลยทีเดียว
ใกล้ใกล้แล้ว
ก็ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
มีแผนไหมนะ
เออ
ถ้าปีที่ 13
ถามก็ตรงนี้ได้เลย
ก็
กุมภาเจปล่อยเพลงค่ะ
อ่า
ฝากด้วยนะครับ
เออเป็นไงบ้างกับวาเลนไทน์ในปีนี้สำหรับเราคู่เรา
มันโจทย์ยากสำหรับเรามาเพราะว่ามันหวานมาทุกปี
ก็ชมจำอะไร ปี
อุ้ยมันไม่หวานสักทีเลยนะ
อ่ะจริงเหรอ
อ้าว
ปีนี้ลองหวานดูบ้างไหมปีนี้ลอง
เออ
อ้าวช็อต feel แล้วอะ
หวานดู
ปีนี้เรามีนัดกับเพื่อนๆแล้ว
เออ
นัดกับเพื่อน
หืม หืม
เพื่อนเรา
เจจำได้
อ๋อ
เออ
ใช่ครับใช่ครับก็เดี๋ยวผมว่าปีนี้น่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนแล้วก็
เออ
ใช่
อืม
เดี๋ยวอาจจะต้องหาเวลาที่มันว่างสองคนจริงๆแล้วค่อยไปทานกันทีหลัง
อ่าฮะ
จริงๆด้วยความที่มันคบกันมานานมันยากกับมาโจทย์นี้กับว่าฉันต้องให้อะไรเธอหรือฉันต้องเซอร์ไพรส์เธอหรือว่าฉันจะต้อง
เออ
ผมว่าเลือก
อืม
โอ้โห
ร้านอาหารยากที่สุด
จริงเหรอ
แป๊บนึง
ผมรู้สึกว่า